CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีวันพฤหัสตอนค่ำๆครับทุกคน น่าจะได้ลงคลิปค่ำๆนู่นแหละครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ลงคลิปสักกี่โมงนะ หลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อาจจะเปิดเกมกันไปแล้วนะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาสรุปแพ็คที่มาวันนี้กันครับ ที่เป็นไฮไลท์ที่สุดก็คือ Treasurelinke ครับนี่เลย ได้กล่องไหนกันครับ สีเงิน สีทอง สีชมพู <laughs> สี สีเกลือเกลือ <laughs> ได้กันไหม <laughs> ผมได้เดี๋ยวไปดูกันว่าผมได้สีอะไร Treasurelinke มาให้เราเปิดมาให้เราเล่นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ เดี๋ยวพาไปทุกคนไปดูครับ แต่ก่อนอื่นพาทุกคนไปดูแพ็คอื่นๆกันก่อนครับมาพาทุกคนไปดูแพ็คกันก่อนนะ แพ็คที่มาวันนี้นะครับ เอาเป็นเรียงจากซ้ายไปขวาเลยนะ แพ็คแรกครับนี่เลยฮะ Epic and Showtime Deck ทู Pass A ครับ ทุกคนมากันอยู่ สี่ ตัวริคาโดกาก้าครับ ตัวแรกละ ร้อยหก กาก้าตันอยู่ที่ ร้อยหก ครับ ตอนนี้น่าจะไม่ส่องรายละเอียดเยอะแยะนะครับอ่าเป็น Creative Playmaker นะครับ และมีสกิลพิเศษ สอง สกิลก็คือ Momentum Dribbling ครับ กับกับอะไรวะ <laughs> กับ Phenomenal Pass นะครับ จบสกอร์ด้วยท่วงท่าที่ร่างกายทรงตัวไม่ดีและจ่ายบอลในขณะที่ร่างกายทรงตัวไม่ดีนะครับ อ่ะมี สอง สกิลพิเศษ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนี่เลยครับ อังเดเชฟเชนโก้ครับ ร่างนี้ Goal Poacher แน่นอนครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด นะ และมาพร้อมกับสกิลพิเศษครับ สอง สกิลเช่นกัน Acceleration Burst ครับ กับอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ Phenomenal Finishing ครับ Acceleration Burst กับ Phenomenal Finishing นะครับ กระชากบอลติดเท้าและจบสกอร์ด้วยท่วงท่าที่ร่างกายทรงตัวไม่ดีครับอ่ะอีกตัวหนึ่งนี่เลยครับ ประธานเป้ครับ Showtime ประธานเป้นะฮะร่างนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีของเรอัลมาดริดครับ ประธานเป้ดูตำแหน่งที่เล่นได้โอ้โหประธานเป้ตันอยู่ที่ ร้อยเจ็ด นะทุกคนโอ้โหคือใครที่ขาดกองหน้าแนะนำเลยครับแพ็คนี้ คุณได้กองหน้าที่ตัวบั๊กตัว beta ของเกมแน่นอนครับ เชฟเชนโก้กับเอ็มบัปเป้นะ ดูสกิลพิเศษกันหน่อยครับเอ็มบัปเป้มาพร้อมกับ Will Power กับ Blitz Curler นะครับอาจอยู่ไหนแล้วครับ Blitz Curler อ่านี่ไง Blitz Curler ปั่นโค้งๆแล้วมุดลงใต้คานนะ แล้วก็ Will Power ครับ Will Power นี่ไม่แน่ใจทุกคน เดี๋ยวไปดูเอ่อเดี๋ยวไปดูความหมายภาษาไทยอีกทีนึงนะ Will Power ครับ ไม่แน่ใจ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆ Will Power อ่ะตัวที่ สี่ ครับ มาพร้อมกับสกิลพิเศษเหมือนกันครับอาดากูเลอร์ครับร่างนี้มาใน playstyle Creative Playmaker ครับ แน่นอนครับ ทั้ง สอง ตัว เอ เอ็ม เอฟ Creative Playmaker ต้องลิงก์กับ Goal Poacher นะครับ และมาพร้อมกับสกิลพิเศษครับ ขอดูหน่อย skill พิเศษอะไร Visionary Pass ครับ จ่ายบอล support การ touch บอลแรกของผู้ร่วมทีมนะครับ ไม่ว่าจะจับจะจ่ายจะยิงของผู้ร่วมทีมนะ ที่รับบอลจากคนที่มี Visionary Pass นะครับ จะยิงได้ดีแล้วก็สัมผัสบอลแรกได้ดีนะ ประมาณนี้อ่ะแพ็คนี้ สองร้อยทับสองร้อย ครับทุกคน สองร้อยทับสองร้อย อีกแพ็คหนึ่งเป็นเจลีกครับ Epic ลูกรักเจลีกมากันอยู่ สอง ตัวไหม สอง ตัวนะครับ ในแพ็คมีอยู่ หนึ่งร้อย ตัวนะอ่ะใครอยากจัดสาย full team เจลีกก็จัดได้ครับ อีกแพ็คหนึ่งเป็นของตุรกีครับ โอ้โห Showtime ตุรกี เดี๋ยวนะ สี่ ตัวครับ ในแพ็คมี สองร้อย สี่ ตัวเดี๋ยวแนวทางการอัพผมจะลงให้ที่เพจเหมือนกันนะครับอ่ะใครที่ชอบสาย full team ตุรกีก็จัดกันได้ครับ แต่ว่าอย่าลืมนะ เป็น booster สีส้มนะครับ ต้อง full ลีกตุรกีเท่านั้นจะอัพอ่า overall สูงสุดนะครับ และอีกแพ็คหนึ่งเป็นแพ็คนี้เป็นของไทยลีกทั้งหมดครับ ไทยลีก สี่ ตัว ไทยลีก สี่ ตัว Showtime ไทยลีก สี่ ตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวในทางการอัพเดี๋ยวลงให้ที่เพจเช่นกันนะครับอ่ะประมาณนี้ใครอยากจัดก็ไปจัดกันได้ครับ อีกแพ็คหนึ่งก็จะเป็น Player of the Week ครับ น่าจะเงียบๆหน่อยช่วงนี้ เพราะว่ามีกิจกรรมหรือว่า Showtime มาหลายหลายแพ็คนะครับอ่ะประมาณนี้ สิบเอ็ด ตัวเปิดได้ สาม ตัวเช่นกันครับ Player of the Week ไม่ขอไปเจาะเยอะนะ อันนี้น่าจะเป็นแพ็คเก่าเนาะ อันนี้น่าจะเป็น เอ้า นี่แพ็คใหม่นี่ นี่แพ็คใหม่ฮะ ใช่ไหม แพ็คใหม่ใช่ไหมทุกคน <laughs> ผมไม่ได้เปิดดูด้วย อันนี้น่าจะเป็นแพ็คใหม่ครับ เนาะ แพ็คใหม่ใช่ไหม เออสิบเอ็ดตัวครับ ถ้าเป็นแพ็คเก่าขออภัยนะ แต่ผมคิดว่าน่าเป็นแพ็คใหม่แหละ พี่โดนำทีมอะทีมชาติครับ แพ็คใหม่ไฮไลท์ทีมชาติ National Selection Worldwide นะครับ อ่ะ แพ็คใหม่นะ อีกแพ็คหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นแพ็คเก่าครับ นี่แพ็คเก่าเมื่ออสัปดาห์ที่แล้วนะ นี่เลยฮะ Epic Treasurelinke ครับแนวทางการอัพลงให้แล้วที่เพจนะทุกคน มี Epic อยู่ ห้า ตัว Epic อยู่ ห้า ตัวครับ มี Epic ใหม่ หนึ่ง ตัวก็คือดิบิท่าเมอร์เบอร์ตอฟครับ เด็กผีชอบเลย แนวทางการอัพลงให้แล้วที่เพจนะครับ ไปจัดกันได้ครับ แต่ว่าจะเล่นยังไงจะเปิดยังไง เดี๋ยวต้องไปเล่นกิจกรรมใน Treasurelinke ก่อนครับ ถึงจะเปิดได้นะ สองร้อยห้าสิบทับสองร้อยห้าสิบ ครับถ้าจำได้ Treasurelinke ครั้งที่แล้วรอบก่อนผมได้เปิดประมาณ เก้าสิบ กว่าเปิดอะครับทุกคน ไม่ออกสักตัว ไม่เอาสักตัวครับ เก้าสิบกว่าเปิดนะ เท่าที่จำได้นะ แต่ว่ามีบางคนเปิดได้ถึงร้อยร้อยกว่าครั้งนะครับอ่ะ อันนี้สะสมได้นะครับ สะสมได้ แล้วมาใหม่อีกตัวหนึ่งครับ นี่เลย ใครวะแจ็คกิลิตครับ แจ็คกิลิต โอ้โห เป็นของเอเวอร์ตันนะร่างนี้มาใหม่ครับ ย้ายไปอยู่เอเวอร์ตัน แจ็คกิลิตครับ เป็น Showtime Showtime eFootball League เออ top ล้านเหมือนเดิมแหละ น่าจะ top ล้านเหมือนเดิมแหละนะ อยู่กับเราจากวันนี้วันที่แปดมกราคมไปจนถึงวันที่ห้ามีนาคมครับ โอ้โห โห โอ้อยู่ยาวอ่ะ อยู่ยาว ไม่ใช่ จริงๆแล้วเฟสนี้ต้องตัด ทุกๆ rank จะตัดทุกๆหนึ่งเดือนนะครับ หรือว่าหนึ่งเดือนนิดๆนะ ไม่ถึงสามเดือนนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันอยู่นานก็เพราะว่า เวลาเรารับแล้วอ่ะ ถ้าใครยังไม่กดรับเราสามารถรับได้ไปจนถึงวันที่ห้าเดือนมีนาคมครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่า แรงนี้อยู่ถึงวันที่ห้าหรือเปล่าครับ อืม ไม่แน่นะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้ออนเก่าเนาะ อันนี้อันเก่าครับ อ่า นี่อันใหม่ฮะ มาใหม่อีกอันนึงครับ ดากอนบอลครับ แพ็คดากอนบอล ไฮไลท์ mid season เอ็ม วี พี ครับ โอ้โห ตัวเป้งๆ ตัวเป้งๆของแต่ละลีกครับ นี่ ไฮไลท์ mid season ของ เอ็ม วี พี น้องข้าว ดิแคนไลท์ครับ นำทีมมาเลย โมเสสเกเซโดครับ ตัวนี้ผมอยากได้ทุกคนนิโก้ สล็อตเทเบก สูงร้อยเก้าสิบเนี่ย แบ็กซ้ายครับของแมนยูไม่ใช่ <laughs> แบ็กซ้ายของมาดริดครับ โอ้โหแมนยูปล่อยของดีไปให้เขาอะ ไปอยู่กับบินเบาไหมจำไม่ได้นะน่าจะน่าจะใช่นะไปอยู่กับบินเบาแล้วมาดริดดึงไปใช้ฮะโอ้โห อันวาโล อันวาโร คาริเลสนะครับคาริลัสอันวาโลคาริลัสนะครับ แบ็กซ้ายของเรอัลมาดริดนะเดี๋ยวแลกไว้เดี๋ยวแลกไว้โอ้โหของดี อ่ะ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูแพ็คอื่นกันก่อน อันนี้ไม่แน่ใจว่ามาใหม่หรือมาเก่านะ นี่น่าจะมาเก่าครับ <laughs> น่าจะมาเก่านี่ของเก่าละอ่ะไปดูอย่างอื่นครับไปดูอย่างอื่นกัน ไปดูอย่างอื่นกัน ไปดูแพ็ค ผู้จัดการทีมครับ New Manager มาใหม่ครับซาบิอลองโซนะ สองพันห้า สองพันหก ครับไปดูด้านในกันหน่อยอลองโซล่างนี้ Quick Counter แปดสิบเก้า ครับ เอาไวแปดสิบเก้า นะ อายุ สี่สิบสี่ ปีคุมเลอันมาดริดนะครับคุมทีมปัจจุบันเลย บวกหนึ่งที่ ball control ครับ กับจบสกอร์นะ finishing ครับ Link up กับนี่แน่นอนครับ ตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ Creative Playmaker เท่านั้น และกองหน้า Link up Goal Poacher เท่านั้นครับ ซี เอฟ นะ อ่ะ ประมาณนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบทองครับ กับไฮไลท์อีก สอง ตัว ใครอยากได้ก็จัดไปครับ อยู่กับเราไปจนถึงนี่เลย วันที่ สอง เมษายนครับ แปด มกราคมถึง สอง เมษายนนะครับ แปดโมงห้าสิบเก้านาทีอ่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบทองครับ ใครอยากได้ก็จัดไป Quick Counter กับเอาไว้นะ แปดสิบเก้า ไม่มีแล้วเนาะ ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรใหม่นะครับ อ่ะ ไปดู Treasurelinke กันครับทุกคน ส่งท้ายที่ Treasurelinke ครับ อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีละ กิจกรรมที่มาประจำ week นะครับ กิจกรรมประจำสัปดาห์ อันนี้ก็ของเดิมๆเนาะ น่าจะเป็นของเดิมๆครับ เหมือนเดิมฮะ ผมก็ยังไม่ได้เคลียร์หมดแหละ นี่ก็มาใหม่เหมือนเดิมมั้ง นี่มาใหม่ครับ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้มาใหม่ทุกคน ไทยลีกนะ ไทยลีก Challenge Event First Half of the Season Best เอ็ก ไอ นี่เป็นไทยลีกครับทุกคน โอ้โห ถ้าใครทำ full ไทยลีกนะ ได้เลยครับ ทำ full ไทยลีกได้เลยนี่ชั้นเดียวหนึ่งชั้นเดียวนะ อ่ะไปเล่นได้ครับ เปิดฟรีหนึ่งชั้นเดียวครับ ที่เหลือก็น่าจะเป็นขับอิตาลีฮะ เล่นกับบอทนะครับ อันนี้ไม่ขอไปเจาะแล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ มันจะเป็นกิจกรรมประจำ week แหละ ทุกคนที่เคยเล่นก็คงจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับ ไปดู Treasurelinke กันก่อนครับทุกคน ไปดู Treasurelinke กันก่อนมา นี่เลยครับทุกคนได้กล่องไหน ได้กล่องสีอะไรผมได้กล่องสีทองครับทุกคน <laughs> โอ้โห กล่องสีทอง เปิดมาวันนี้ถ้าใคร login วันนี้ทุก ไอ ดี จะได้หนึ่งกล่องนะครับ กล่องแรกเป็นหนึ่งกล่อง และกล่องที่สอง กล่องที่สาม กล่องที่สี่ ก็จะไปเล่นกิจกรรมเอากับเพื่อน แลกกับเพื่อนเอานะครับ เราก็ boost กล่องของเราไป เสร็จแล้ว เราก็จบจบแมตช์ปุ๊บ เราก็จะได้แลกกับเพื่อน รอบนี้นะทุกคน รอบนี้กล่องที่สามกับกล่องกล่องที่หนึ่งเป็นของเรา กล่องที่สอง กล่องที่สาม กล่องที่สี่ ถ้าเรายังไม่เปิด บางที ถ้าเรายังไม่เปิด ครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลง ก็คือสามารถเปลี่ยนได้ครับ สามารถเปลี่ยนได้ไม่จำกัดตราบใดที่เรายังไม่แกะกล่อง อ่า ตราบใดที่กล่องนั้นยังล็อกอยู่นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ยกเว้นอันแรก ยกเว้นอันแรก คิดว่าอย่างนั้น คิดว่าอย่างนั้น ยกเว้นอันแรก แต่อันที่สองที่สามที่สี่เนี่ย เปลี่ยนได้แน่นอน เพราะว่ามีการประกาศ Official จากตัวเกมแล้วนะครับ เปลี่ยนได้แน่นอนครับ อ่ะ ประมาณนี้ Treasurelinke จะอยู่กับเราไปจนถึง เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ Treasurelinke จะอยู่กับเราไปจนถึง เอ่อเอาอยู่ไหน <laughs> เอาอยู่ไหนแล้วครับเนี่ย เอาไม่มีเหรอ ฮัลโหล ไม่มีเหรอ เอ้า Treasurelinke เดี๋ยวนะ มันต้องมีดิ อันนี้ไง Treasurelinke จะอยู่กับเราไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ จากวันที่ แปด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ก็ประมาณประมาณ สอง สัปดาห์เนาะ ประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง แปดโมงห้าสิบเก้า นาทีนะ อ่า นี่ไง นี่ไง เปิดชั้นเดียว กิจกรรม LINE Reward จะเปิดได้ แปด ครั้ง แปด ชั้นเดียว และสะสมไปเรื่อยๆนะทุกคน อันนี้เปิดฟรี แปด ครั้ง แต่ ตรงนี้ คุณสามารถเคลียร์ได้ตลอด เคลียร์ได้ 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 ต้องไปเล่นกิจกรรมตามที่ระบุในนี้นะครับ ในนี้ ต้องไปเล่นกิจกรรมที่ระบุในนี้ และถ้าได้ของเพื่อนมาก็ต้องไปเล่นกิจกรรมตามที่ระบุที่ได้ของเพื่อนนะครับ ย้ำอีกทีว่าของเพื่อนอันที่ สอง สาม และสี่ กล่องที่ สอง สาม และสี่ สามารถเปลี่ยนได้ตลอดถ้าคุณยังไม่เปิดนะครับ ประมาณนี้อ่ะใครมีอะไรจะแลกก็ ทักกันได้ที่เพจได้นะครับอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เปิดได้ Epic และ Showtime ตัวที่ต้องการ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ เดี๋ยวไปเก็บแต้มเล่น Treasurelinke กันก่อนครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย